เอาละครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง CZK Gamer นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำเป็นคลิปดีๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่เคยรู้ผู้ชมนะ จะเป็น Tip and Trick อี พี ที่ สิบสาม นะครับผม จะมาบอกว่าปัญหาทั้งหมดที่ผมได้ stream ไปเมื่อวานก็จะเอามารวบรวมในวันนี้นะผู้ชมนะ คนจะถามกันมาเยอะเหลือเกินว่าเอ้ยพี่ทำยังไงอันนู้นทำยังไงผมมารวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะผู้ชมนะ มาเราไปเริ่มกันเลยครับผู้ชมว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงสอนอะไรบ้างปะครับ เราเริ่มเป็นที่หมวดรถก่อนเลยนะครับรถส่วนใหญ่ผู้ชมรถเราอ่ะจะไม่รู้ว่ารถเนี่ยใช้กันยังไง เติมน้ำมันยังไง ซ่อมยังไงถูกไหมครับผู้ชมนะครับอ่ะอันนี้รถเนี่ยครับผมผมจะอธิบายก่อนเลยนะเริ่มต้นเลยนะครับผู้ชมนะ วิธีขับรถแล้วยิงยังไง นั่งรถแล้วยิงยังไงอ่ะผมเริ่มอธิบายนี่ก่อนเลยนะครับผู้ชมนะอ่ะขึ้นรถครับผมอ่ะอันนี้กรณีกรณีเป็นคนขับรถครับผมนะ กดเปลี่ยนมุมมองที่หนึ่งครับโดยการกดปุ่ม enter ครับผมอ่าแล้วกดคลิกขวาครับผม เราต้องเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ เราต้องกดปืนก่อนนะ ปืนพกเลขอะไรเลขสามใช่ครับอ่ะเลขสามเห็นไหมครับผม กดคลิกซ้ายทีนึงครับผมอ่าจะมีการเล็งนะ คลิกขวาเล็งครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมแล้วก็ยิง เห็นไหมครับผมเอาออกมาคลิกขวาอีกทีนึง เห็นไหมครับ อ่า นี่คือกรณีอยู่ที่ขับรถนะผู้ชมนะ แต่ลืมนะ เปลี่ยนมุมมอง กดปืน ถูกไหมครับ อ่า คีย์ลัดที่ปืนนะ ต่อไปกรณีมาดูคนที่นั่งบ้างครับ คนซ้อนบ้าง คนซ้อนบ้างนะครับผม คนซ้อน อ่ะ จะอยู่ในนี้นะครับผม เข้ามาปุ๊บ อ่ะ กดเปลี่ยนมุมมองที่หนึ่งปุ๊บ กดคีย์ลัดปืนขึ้นมาครับ เลขสองครับ กดตัว space bar ครับ อ่า อันนี้ครับผม space bar แล้วก็ยิง ยิง ยิง โอเคไหมครับผม space bar กลับไปทีนึง กดเปลี่ยนปืน โอเคไหมครับผม อันนี้กรณีอยู่ในรถนะครับผม การยิงการอะไรนะผู้ชม ไป แล้วก็กรณีอยู่ในรถ เราสามารถเก็บของได้ไหมครับ เก็บของได้ครับผู้ชม นี่ครับ นั่งรถ กด shift ค้างแล้วก็ C ครับ C cat แมวครับผม เห็นไหมครับ จะเห็นของเราล้มเลย แล้วก็ดึงเอามาใส่ได้นะครับ shift แล้วก็ C ครับผม shift แล้วกด C ค้างครับ เห็นไหมครับ เนาะ โอเคครับผม โอเค ไป แล้วกรณีรถครับผมรถอันนะรถนะจะซ่อมยังไงจะอะไรยังไง แบตเบิดจะเติมยังไงน้ำมันจะเติมยังไงป่ะเราไปดูกันแต่รถก่อนอื่นนะรถเนี่ยผมบอกนะครับมีการพังท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับอันนี้ ผมได้สาธิตลองยิงมันดู อันนี้รถควันขโมงนี่คือรถพังท่านผู้ชมนะ ไม่สามารถขับได้ท่านผู้ชมนะขณะที่เลือดรถมันก็ยังมีเยอะอยู่ชมนะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นรูปเครื่องครับผู้ชมนะอ่าทำยังไงมาเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยครับผู้ชม ผมขอสาธิตเรื่องการยิงยางรถก่อนนะผู้ชมนะ อ่ะ ซ่อมยางรถยังไงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม อุปกรณ์ซ่อมก็คือมีสองอย่างผู้ชมมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับผมตัวนี้กับตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นที่เราสามารถขับเองได้ครับผู้ชม ขับเองได้ ขออนุญาตถือนี้ไปเลย ถือกลับไปได้ไหม อ่ะถือนี้ไปซ่อมนะผู้ชมนะปะยางขับได้ยังไงกดที่ crafting ครับผู้ชมตัวที่ปะยาง crafting อยู่ตรง หน้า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  นี่ครับผมเห็นไหมครับอุปกรณ์มีอะไรหนังยางห้าเส้นกาว อะไรก็ได้ของมีคมเห็นไหมครับ การคราฟตัวนี้นะผู้ชมโอเคเราปะยังไง เห็นไหมครับผมมาที่ล้อยางกดฟิกครับ ปะครับผู้ชมอันนี้กรณีเป็นตัวคราฟที่ปะยางผู้ชมนะ รถเราสามารถยิงล้อได้ยิงเครื่องยนต์ให้พังได้ผู้ชม นี่ครับ ปะเข้าไป ปะเข้าไป อ่าโอเคครับแล้วกรณีเป็นอันนี้ครับจะเป็น drop ตามพวกค่ายต่างๆผู้ชมนะ drop ตามค่ายผู้ชมนะ ครับเมื่อกี้ใช้ทีเดียวพังเลยครับหมดแล้วครับ เนาะนี่ก็จะซ่อมเร็วกว่า นะครับผมซ่อมเร็วกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง นะครับ การปะยางนะ โอเคไหมครับ ตัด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 เข้าไปซ่อมเข้าไปอ่ะเสร็จแล้ว ซ่อมรถยังไง เราใช้ตัวนี้ครับผู้ชม Car Repair Kit ครับผม มาซ่อมเลย ที่ซ่อมกด F ค้างที่รถกด Repair ครับผมกด F ค้างที่รถกด Repair นะครับผม Skill Engineer ต้องมีนะผม Skill Engineer ต้องมีนะครับ ต้องมี Skill Engineer ด้วยนะครับผม กด F ค้างกด Repair ปั๊บครับซ่อมไป อ่ะหายแล้วผู้ชมรถกลับวิ่งได้แล้ว เห็นไหมครับ ผมมาดูนะรถวิ่งได้แล้ว รูปเครื่อง หายไปยัง รูปเครื่องหายแล้วผมสตาร์ทได้แล้ว เห็นไหมครับ โอเคผู้ชม เรื่องรถนะครับผม รถอันนี้เติมแบตยังไง เติมน้ำมันยังไง แต่ก่อนนี้เราต้องมีแบตตัวนี้ครับผม แบตถือที่มือมาเลยครับผม เจอรถครับ กด F ค้างที่รถครับ กดชาร์จได้เลยครับผม ชาร์จแบตเตอรี่ครับผม กดชาร์จไปเลยนะ ชาร์จตื้อได้เลยนะ แต่เราจะชาร์จหมดผู้ชมนะ เหลือแบตไปบ้างผู้ชม เนาะ เหลือแบตไปบ้าง จะชาร์จหมด โอเคครับ เหลือแบตไว้ทำไร เหลือแบตไว้สามารถเอาแบตตัวนี้ที่หมดใกล้หมดแล้ว เอามาตีได้เป็นแผ่นไหนนี่ครับผม แผ่นไหนนี่นะ เดี๋ยวผมขอไอ้วางเต็มแป๊บผู้ชม ฮัม เอ เอ็ม ฮัมเมอร์ อ่ะ นะครับผม ขออนุญาตถือแบตนี่ครับผม การใช้ตีแบตอันนี้ต้องใช้ค้อนชมนะ เบรกครับผม เบรกดาวไป จะได้เป็นแผ่นสีขาวครับผม เอาไว้ทำกระสุนได้ครับผู้ชม เห็นไหมครับ แผ่นสีขาวนะครับ กรณีที่แบตเราใช้เติมอย่าเติมหมดผู้ชมนะ เติมแค่นี้พอครับ แล้วก็เอามาเคาะเพื่อเพื่อเป็นแผ่นเพจสีขาวผู้ชมนะ เห็นไหมครับผม อันนี้กรณีเรื่องของรถนะผมรถนะมีอะไรบ้างที่บางทีคนอาจจะไม่รู้นะ โอเคไหมครับผม น้ำมันเราสามารถดูดออกเติมได้ผู้ชมนะ น้ำมันรถครับ อ่ะ น้ำมันรถเติมยังไง อันนี้คือกรณีที่น้ำมัน มันมีอยู่นะผู้ชมนะ มันจะมีน้ำมันอยู่ผู้ชม ผมจะดูดออกยังไงเนี่ย ผมขอเททิ้งก่อนแล้วกัน เทน้ำทิ้งก่อนผู้ชม คลิกขวาแล้วเลือกสปริตนะ อ่ะโอเค ขอดูดน้ำมันรถนะ ดูดครับแจมา ดูดมาก่อน กด F ค้างที่รถครับก็เลือก drain มา drain ป่ะ ผมจำผิดอ่านว่า drain ป่ะ อันนี้คือการถ่ายน้ำมันรถมาใส่ในแกลลอนนะผู้ชมนะ อ่า ถ่ายเสร็จปุ๊บ อ่ะ ในนี้ก็จะมีแล้วครับผู้ชม อันนี้ก็เต็มแล้วเนาะ สี่สิบทับสี่สิบ ก็คือน้ำมันเต็มเนาะ โอเค วิธีเติมรถก็ กด F ค้างครับผู้ชม กด full เหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับ โอเค เรื่องของการเติมน้ำมันรถนะ มีคนสงสัยว่า ขวดน้ำมันเนี่ย มันเติมได้เฉพาะขวดนี้เดียวไหมแกลลอนเนี่ย ผมเดาน่าจะเป็นแกลลอนเดียวผู้ชม ผมยังไม่เคยลองไอ้ตัวขวดน้ำขวดนี้เลยผู้ชมนะ โอเคไหมครับผม การเติมน้ำมันประมาณนี้ผู้ชม เนาะ มีอะไรสงสัยก็พิมพ์มาถามในใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้ผู้ชมนะ โอเค ต่อไปก็ เกี่ยวกับเรื่องปืนครับผม ปืนที่ติดขัดผู้ชมนะ ซ่อมยังไง แก้ยังไง มา มาลองกันเลย ปืนติดขัดผมลองยิงผู้ชมนะ ขออนุญาตยิงเลยนะ อ่ะ ยิง อ่ะ ติดแล้วผู้ชม ติดพอเสียงดังคลิก จะแก้ยังไง กดตัว R ครับผม R ครับ เห็นไหมครับ R มันจะมีเรื่องครับผมนะ วิธีแก้กระสุน ส่วนใหญ่ผมที่ผมแก้ผมจะกดตัวนี้นะครับผม double feed เลยครับ อาการแก้เลยนะ เร็วดีครับผู้ชม เสร็จ จบ กด R กลับยิงต่อครับ ติดครับ เห็นไหมครับ กดอีกทีนึงครับ ส่วนใหญ่เราจะแก้ตามอาการนะผมนะ โอเคไหมครับผม ผมจะแก้ตามนี้เนาะ วิธีดูปืนดูยังไงว่าเป็น semi เป็น full กด shift ซ้ายกดคลิกขวาครับผม อ่า นี่คือผมเป็น semi ไหมครับ เป็นลูกศรเห็นลูกศรทางซ้ายมือไหมตัว H นะครับเห็นไหมอ่ะ ปรับยังไงกด shift ค้างกดคลิกซ้ายครับ คลิก อ่า แล้วกด shift ค้างคลิกขวาครับ จะเป็นการดูทีนะ ปรับเป็น auto ได้ไหมครับผม นะครับ จะดูกระสุนยังไงกด shift ค้างกด R ครับ นะครับ จะดูว่ากระสุนเหลือกี่นัดครับเห็นไหมครับ อ่าก่อนอย่างนี้เนาะ ขอเอาอีกทีครับทีนะครับผมนะ shift ค้าง คลิกซ้ายคือการปรับเป็น semi หรือเป็น full auto shift ค้างคลิกขวาจะเป็นการดูว่าสถานะปืนเป็นอะไร เนาะ shift ค้างกดตัว R เช็คสถานะกระสุนเรา โอเคไหมครับผม โอเค เรื่องของปืนนะ ซ่อมปืนยังไงคุณผู้ชม มา ซ่อมปืนกดยังไง มาดูกันครับผู้ชม ก่อนอื่นเราต้องมี ที่ซ่อมปืนครับผู้ชม ซ่อมปืนนี่คือตัวนี้ครับ Weapon Cleaning ครับ ถือไว้ที่ตัว เก็บไว้ที่ตัวหรือถือที่มือได้ผมกดคลิกขวาที่รีปืนครับ repair เลยครับ โบ๊ะเห็นไหมครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเคไหมครับ การซ่อมปืนนะผู้ชมนะ โอเค ต่อไปก็ เรื่องใส่ถ่าน night vision กับซ่อมเสื้อผ้าครับผู้ชม โอเคไหมครับผม night vision ปกติ เราอ่ะการใช้งานนะครับ มันจะมีหมดครับผู้ชมนะ นะครับ เห็นแบตสองก้อนไหมนะครับ แบตเหลือสองก้อนผู้ชมมันทำไงให้มันเติมต้องใช้ถ่านตัวนี้ท่านผู้ชมนะ ถ่านตัวนี้กดคลิกขวาที่ night vision กด ชาร์จได้เลยครับผม โอเคไหมครับผม กดชาร์จมาเห็นนะครับสามก้อนแล้ว โอเคไหมครับผม โอเค vision จบไปนะครับ เสื้อผ้าเราจะซ่อมยังไง เสื้อผ้าซ่อมยังไง เสื้อผ้ามีการของซ่อมมีสองประเภทครับผม มีตัว sewing kit ที่เก็บตามบ้านทั่วไป แล้วก็ไอตัวนี้จะเป็น sewing kit ที่เข็มเย็บผ้าที่แบบเรา craft ขึ้นมา วิธี craft ยังไง กดไปที่ crafting ครับผม ตัวนี้ครับผม จะใช้เป็นด้าย แล้วก็เข็ม หรือกระดูก หรืออะไรก็ได้ครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กระดูกกับเข็มนะ เรามา craft รูปกันจะเป็นเข็มเย็บผ้าเนาะ วิธีซ่อม เสื้อผ้า ซ่อมยังไง กดคลิกขวานะครับผม เสื้อผ้านะ ขอเสื้อผ้าอันหนึ่ง ขอเสื้อผ้าอันหนึ่งรถมีเสื้อผ้าปะ อ่ะ เสื้อผ้าอันนี้อันหนึ่งผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเสกเสื้อผ้าเลยแล้วกัน ขอเอานี่ไปด้วย อืม ซ่อม คลิกขวา ผม drop ก่อนนะคลิกขวากด repair ครับผู้ชม จะซ่อมเสื้อผ้าแล้วนะครับเป็นรอยแล้วโอเคไหมครับผมกรณีซ่อมเสื้อผ้าซอมบี้นะซอมบี้ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันต่ำๆนะ ซ่อมเต็มเต็มที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่สามารถซ่อมได้เยอะกว่านี้แล้วนะผมซอมบี้นะ กรณีของซอมบี้ผู้ชมนะ โอเคไหมครับผู้ชม เนาะ เรื่องซ่อมผ้าซ่อมมานี่ไปแล้วเนาะแล้วก็เรื่องการซ่อมบ้านผู้ชมซ่อมบ้านปกติเราจะซ่อมตรงนี้ก็ได้นะผู้ชมนะใช้เพียงแค่กล่องซ่อม กล่องซ่อมนะครับ กล่องซ่อมเราจะซ่อม พวก ตรงไอ้นี้ก็ได้ครับผมนะที่โต๊ะก็ได้ที่อุปกรณ์ก็ได้หรือจะซ่อมที่ธงเลยเลยครับที่ธงเลยเลยครับธงทีเดียวครับเห็นไหมครับกด F ค้างที่ธงครับ ปุ๊บมันจะซ่อมในรัศมี หมดนะผู้ชมนะซ่อมในบ้านรัศมีทั้งหมดเลยที่เป็นในบ้านเรา ครับซ่อมทีเดียวจบเลย โอเคเขากรณีที่ซ่อมบ้านซ่อมตรงครับมาเต็มแล้วไม่ต้องมาซ่อมที่อันทีอันเต็มครับโต๊ะเตอะเมื่อกี้ยังพังอยู่เลย นะครับผมเสร็จหมดแล้ว เนาะ วิธีสร้างบ้านก็ต้องควรสร้างธงก่อนนะครับผมสร้างธงก่อนนะสร้างธงก่อนแล้วค่อยสร้างสิ่งก่อสร้าง วิธีดูครับกรณีก็ดูว่าธงเราสามารถสร้างได้ไหมถ้าธงเราเป็นสีฟ้าก็สร้างบ้านได้ครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงก็สร้างเนี่ยครับสีแดงไม่ได้ครับนอกจากหนึ่งเลยนะใกล้สิ่งก่อสร้างสองมีธงคนอื่นสร้างอยู่ มันเลยสร้างไม่ได้ผู้ชมแต่กรณีผมลบธงออก ไม่มีมีด ขอ อนุญาตถือมีดหน่อย กรณีถ้ามีธงแล้วก็ลบไปเลยครับผม อ่ะ เอาธงออกนะครับผมแล้วก็สร้างได้เลยครับธงอันนี้คือสิ่งสำคัญผู้ชมนะธงใครธงมันผู้ชมนะเราสร้างธงของเราก็เป็นของเราครับ ธงคนอื่นมาสร้างของเราก็เป็นที่ของเราที่ของเขานะครับ งงครับงงไหม ธงปัจจัยสำคัญเลยครับอย่าให้เขาพังธงได้ยึดธงได้ครับผมทุกอย่างเป็นของเขาหมดเลยครับ นี่ครับ เนาะถ้าสร้างสีฟ้าได้ทุกอย่างก็สร้างได้หมดครับผู้ชม โอเคไหมครับผมเรื่องการสร้างบ้านสร้างธง นี่ผมจะไปไวๆหน่อยครับผู้ชมนะเพราะคลิปเดี๋ยวกมันจะยาวเกินไป โอเคไหมผู้ชมเรื่องรถเรื่องนี้แล้วก็เรื่องผมขอเซตเวลาแป๊บนึงครับ อ่ะ เรื่องจุดเกิดครับผมเรื่องจุดเกิดครับ สร้าง shelter สร้างอะไรได้บ้าง shelter คือเตียงนอนตัวนี้ครับผู้ชมนะ shelter นะผมตัวนี้นะครับผมกับตัวนี้ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้นะวิธีสร้างเราจะสร้างยังไง ตามอุปกรณ์ครับตามนี้เลยสร้างยังไง ใช้ยังไง กดตัว M ขึ้นมาครับผมตัว M มาจะมีตัว M ในแผนที่ครับผมจะมีตัว H ฮ่องกงขึ้นมาครับนี่คือการเป็นการจุดเกิดของเรา ถ้าเราไปสร้างตรงไหนก็อันนั้นก็ตามไปครับผม เห็นไหมโอเคไหมครับ ถ้าเราไปสร้างตรง ดี หนึ่ง ก็จะเกิดตรง ดี หนึ่ง ครับ เราไปสร้างตรง ดี สาม ก็ตัว H ไปอยู่ก็ต้องเกิดตรง ดี สาม ครับวิธีใช้งานกดระเบิดหัว แล้วก็ค่ากลับมาจะเกิดที่ตรงนี้เลยครับผู้ชม แต่ก่อนอื่นต้องมี fame point มุมขวาบนก่อนนะครับผม fame point มุมขวาบนก่อนนะครับถึงสามารถเกิดได้เนาะขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์นะเขาตั้งเป็นยังไง ถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นเขาตั้งว่าเอ้ย fame point ในการเกิดจุด shelter ใช้เยอะมาก fame point เราต้องพอด้วยครับ ถ้าไม่พอเราก็ใช้งานไม่ได้เนาะ โอเคไหมครับผม มาต่อไปเป็นการระเบิดครับผมระเบิด ระเบิดนี้จะใช้การยังไงระเบิดใช้การยังไง ระเบิดนะครับผมอันนี้กรณีระเบิดเราจะกู้ยังไงเราจะดูยังไงระเบิด นะครับผู้ชม กรณีอย่างนี้นะครับผมผมได้ปักระเบิดได้วางระเบิดไปแล้ววิธีจะตรวจสอบหายังไงอ่ะกดถือนี่ขึ้นมาครับเครื่องนี้สามารถเจอได้ตามทั่วไปในคำค่ายทหารผู้ชมนะหรืออาจจะ craft เองก็ได้ครับผู้ชม craft เองก็ได้ครับ craft เองเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวที่สแกนระเบิดนี่นะครับผม craft ตัวเองตัวนี้นะ ใช้อุปกรณ์ดังนี้ครับผู้ชม วิธีใช้งานกดตัว R ขึ้นมาครับ R มาถือก่อนขอถือก่อน กดตัว R การเปิดสวิตช์เครื่อง จะมีเสียงครับเดินใกล้ระเบิดจะมีเสียงผู้ชมนะ เห็นไหมครับ ไหมเสียงจะมีระเบิดละ อ่า นี่ครับระเบิด ทางนี้เดินเหยียบก็ตุ้มเลยครับผมอันนี้เป็นระเบิดผมเองก็เลยไม่ระเบิดครับเห็นไหมครับเสียง นะครับ ตัวอื่นไม่มีเสียงครับ นะครับพอเดินจะระเบิด เริ่มมีเริ่มมีแล้ว เริ่มมีแล้วเห็นไหมครับดังครับดังแล้วอยู่ที่เท้าผู้ชม โอเคครับตรงนี้ระเบิดนะ แล้วก็กรณีที่เรา จะฝังกล่องฝังอะไรได้ทุกอย่างครับผู้ชมแต่ขอให้มีพลั่วครับ มีพลั่วนะเราก็สามารถฝังกล่องฝังระเบิดฝังอะไรได้ครับผู้ชม นี่ครับบูลลี่ครับผม นะกรณีกล่องฝังได้หมดทุกอย่างครับผู้ชมนะกล่องไม้กล่องเหล็กกล่องธรรมดากล่องได้หมดครับผม ยกเว้นฝังรถนะครับผม ฝังรถฝังไม่ได้นะครับผม อ่ะกรณีนี้ฝังกล่องนะครับผมฝังระเบิดก็ฝังได้ครับฝังระเบิด อ๋ออันนี้ผมจะขุดระเบิดมาให้ดูนะแล้วกล่อง ครับ กดคลิกขวาครับผมจะเห็นทุกอย่างที่เราฝังไว้เลยครับนี่ครับระเบิดกับที่เราฝังไว้อ่ะเราขุดระเบิดขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดระเบิดขึ้นมา ขุดขึ้นมาครับเห็นไหม แล้วก็ฝังระเบิดได้ครับผู้ชม เห็นไหมครับ โอเคไหมครับผม นี่ครับ เนาะ น่าจะประมาณนี้ อ่ะฝังขุดกล่องก็ขุดได้ครับผม อ่ะขุดกล่องขึ้นมาอีกทีหนึ่งทั้งฝังทั้งขุดครับผม พั่วแค่พั่วอันเดียวนะผู้ชมนะเล่นใหม่อาจยังไม่รู้นะตรงนี้ อ่ะจะขุดกับฝังอาจจะนานพอกันครับผู้ชม อันนี้ผมไปไวไปไวไหมคลิปสอนแต่ละแต่ละอย่างไปไวไหมครับผู้ชม มีใครสงสัยก็สามารถถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อาจจะไวนิดนึงเพราะกลัวคลิปมันยาวเพราะสอนมันเยอะมากครับ เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการพันแผลครับผู้ชม เกี่ยวกับการพันแผล เกี่ยวกับสุขภาพนะผู้ชมนะ ผมขออนุญาตเสก ยามาก่อนผู้ชม ยาที่ผมรู้มีสองแบบผู้ชมนะ แอสไพรินครับผม อ่ะ ผมขออนุญาตคราฟกองไฟมาก่อน กองไฟเหยียบไม่ได้ผู้ชมนะ ไม่ใช่หลวงปู่เข็มนะผู้ชมนะ เหยียบกองไฟแล้วไม่เป็นไรนะผู้ชม ขออนุญาตจุดกองไฟแป๊บหนึ่งครับ อืม กองไฟครับนะ ผมจะขอเหยียบผู้ชมนะ ให้เป็นขามเปียกผู้ชมนะ จะไม่เปียกผู้ชม อ่าเปียกแล้ว วิธีรักษาก็ เราจะกินยาสองตัวนี้ผู้ชมนะ ไม่ตัวแอด painkiller ก็แอสไพรินครับผม ส่วนใหญ่ผมจะกิน painkiller ผู้ชมนะ ถ้ามีกดคลิกขวาที่ตัวยาครับ take medical ครับผม medication ครับผม พักหนึ่งขาก็จะหายครับ และกรณีครับผมเห็นหยดเห็นหยดน้ำไหมเห็นหยดเลือดไหมนะครับ หายแล้ว หยดเลือดนี้เราสามารถพันผ้าได้สาม สอง สามแบบชมนะ กดแท็บขึ้นมาครับ ผ้ามีสามแบบ มีหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ผ้านี้ก็พันได้ อันนี้ก็พันได้ อันนี้ก็พันได้ พิเศษก็คือ ต้น อันนี้ครับผม สามารถพันได้ด้วยนะ อะโลเวล่าก็คือต้น อ่า เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ว่านหางจระเข้ป่ะ นี่ครับ กดคลิกขวา แพสวู แพสวาได้ครับผม เห็นไหมครับผม ที่เหลือวันนี้พันได้อีกแล้วครับผม อันนี้คือต้นนี้จะหาได้ตามทั่วไปตามป่านะ เป็นต้นเหมือนต้นว่านหางจระเข้ครับชม มันใช้พันผ้าได้ครับชมนะ ห้ามเลยได้ เห็นไหมครับผม หายแล้ว ครับ อ่า กรณีเรื่องยานะ มีสองประเภทที่ผมรู้นะ ส่วนยาอื่นเนี่ยผมก็ขอไปศึกษาข้อมูลก่อนเดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มชมนะครับ โอเคไหมครับผู้ชม เรื่องการรักษา แล้วก็เรื่องการกินอาหารผู้ชมนะ เกม SCUM ยังไม่มีการกินอาหารแล้วอ้วกนะครับผม ยกเว้นเรากินและเกินกระเพาะครับ เกินกระเพาะในที่นี้คือเกินตรงนี้ครับ ถ้าเรากินเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้วกแน่นอนครับ มันก็อ้วกแน่นอนครับ มันก็อ้วกแน่นอน โอเคผู้ชม เนาะ ถ้ามีการกินเยอะยังไงก็อ้วกครับ ยังไงก็อ้วก โอเคไหมครับผม แล้วก็ระบบขับถ่ายทำยังไงครับ กดแท็บค้างครับผม กดห้องน้ำครับ กด อันนี้คือกดปัสสาวะเนาะ โอเคไหมครับผม และกดอีกอันนึงคือการถ่ายท้อง อีกอันนึงคือเป็นอ้วกครับผม กดแท็บค้างครับผม กดแท็บค้างนะ โอเคไหมครับผู้ชม ขับถ่ายแล้วก็ คีย์ลัดต่างๆในการเล่นของเกมนี้ ผมว่ามีเยอะมากครับผม มีเยอะมาก กด วิ่งเร็ว วิ่งช้า กดการ scroll เมาส์ครับผู้ชม scroll เมาส์เห็นไหมครับ นี่วิ่งเหยาะๆวิ่งเร็วกดระดับสามเห็นไหมครับผม วิ่ง auto กดยังไง กด shift ค้างกด W ครับ เห็นไหมครับ shift ค้าง W แล้วก็ปรับระดับตามต้องการเลยคุณผู้ชม นะครับ ระดับต้องการเลย เนาะ โอเคไหมครับผู้ชม อันนี้ผมน่าจะบอกไปคลิปคลิปแรกๆแล้ว เนาะ แล้วก็คีย์ลัดต่างๆในการใช้ปืนครับผู้ชม มาผมขออนุญาตหยิบปืนอันนี้ขึ้นมา เนาะ กดคลิกขวาการเล็งปืนครับผู้ชมคลิกขวาการเล็งปืนนะ เลื่อนลูกกลิ้งเป็นการซูมเข้าซูมออกผู้ชมนะเลื่อนลูกกลิ้งซูมเข้าซูมออกเห็นไหมครับผม วัดระยะกด control ทีเดียวครับผม วัดระยะกด control ทีเดียวปุ๊บ วัดระยะเห็นไหมครับผม ปรับ ศูนย์ปรับเลงกด shift ค้างกดลูกกลิ้งขึ้นลงครับ เห็นไหมครับผม ปรับแรงลมกด shift ค้างกด alternate ลูกกลิ้งขึ้นลงครับเห็นไหมครับผมแรงลม ความชื้นประมาณนั้นครับผมที่ผมน่าใจเนาะเห็นไหมครับผมประมาณนี้เนาะกด control ค้างครับกด control ค้างกั้นหายใจครับผม โอเคไหมครับผม โอเคครับกด control คลิกขวาเป็นการเลือกแบบ ไม่เล็งกล้องยิงจากตัวปืนนะครับผม กด control ค้างคลิกขวาทิ้งกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับกด alternate ค้างครับผมกดลูกกลิ้งขึ้นลงเป็นการปรับ ไอตัวหน้าจอเห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ อ่าอันนี้เป็นคีย์ลัดของตัวการเล็งปืนผู้ชมนะ โอเคไหมครับผมแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชม แบบนี้ เป็นคีย์ลัดสำหรับผมผู้ชมนะ นี่ผมได้สอนไปคลิปเมื่อวันก่อนแล้วอ่ะนี่ผมมาสอนให้ดูใหม่ คีย์ลัดอันนี้นะผู้ชมนะ ว่าจะทำยังไงและเปลี่ยน scope ยังไงเร็วๆโอเคไหมครับผม มา scope ยังไงเร็วนะผู้ชม ก่อนอื่นครับก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่นเลยนะ กด tab ขึ้นมาผมเราต้องวาง scope ของเราก่อนครับ scope เราไว้ช่องคีย์ลัดครับอ่ะ เอานี้ไว้ห้าเอา holo ไว้สี่นะครับผู้ชมนะ แล้วก็ต้องดูครับว่าตอนนี้เราใส่ scope อะไรอยู่ตอนนี้เราใส่ scope อันนี้อยู่นะผมนะเป็นปืน เอ็ม แปดสิบสอง นะครับ scope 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 ไกลกันอยู่เรียก scope ไกล scope ใกล้แล้วกันเนาะ scope ไกลก็วิธีเปลี่ยนกลับไป scope ได้เร็วยังไง กดคลิกขวา อยู่ที่ท่าธรรมดาผู้ชมธรรมดามันยังไม่ยังไม่เล็งนะ ยังไม่เล็งปืนนะธรรมดาก่อนนะธรรมดากด อันนี้ผมให้ดูภาพใกล้ๆนะผมขอปรับมุมมองเป็นมุมมองใกล้ๆผู้ชมนะอ่ะ กดเลขห้าครับถอด scope กดเลขสี่ใส่ scope เห็นไหมครับ กดเลขสี่ถอด scope กดเลขห้าใส่ scope ครับอ้าวไม่มีกระเป๋า แป๊บนึงผู้ชม ขออนุญาตเอากระเป๋าก่อน นะเอาใหม่ครับผู้ชม อยู่นี่ครับชมนะ ถือปืนนี้นะกดเลขห้าใส่ scope เล็งครับ เห็นไหมครับผม กดเลขห้าถอด scope ใส่ scope ครับเล็งครับ คลิกขวาออกมา ถอด scope ใส่ scope คลิกขวาออกมา คลิกขวาอีกทีนึงถอด scope ใส่ scope คลิกขวา โอเคครับผู้ชม เร็วไหม ส่วนอันนี้ เร็วกว่าครับผมเร็วกว่าเราต้องมานั่งลากอันนี้ลากอันนี้เห็นไหมครับเร็วกว่าไหมครับผม เร็วกว่าไหมนี่ครับ ขออีกทีผมให้ผมให้ดูอีกทีนะ กดเล็งอยู่นะ ตอนนี้เล็งอยู่นะ อ่ะ กดคลิกขวา ถอด scope ออกก่อนครับ แล้วก็ใส่ scope อันใหม่ไป เล็งครับ กดคลิกขวา ถอด scope อันเก่า ใส่ scope อันใหม่ครับ กดเล็งครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหม กดคลิกขวา ถอด scope อันเก่าครับ ใส่ scope อันใหม่ แล้วคลิกขวา อ่า แต่ถ้าเรากดไม่ถอด scope อันเก่าออกจะเป็นไงครับอ่ะ นี่กรณีลองไม่ถอด scope อันเก่านะ กดคลิก กดเลขสี่นี่นะ ปุ๊บ จะเป็นการหยิบ scope มาเล็งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมโอเคไหมผู้ชม อ่ะ ต้องถอด scope ก่อนนะ มุถ้ากรณีเล็งอยู่ล่ะ กดเปลี่ยนได้ไหมกรณีอยู่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกัน เนาะ อ่ะ กรณีเล็งอยู่ใหม่ เล็งอยู่ เล็งอยู่นะ เล็งอยู่กดเลขห้าได้ไหม กดไม่ได้ผมกดเลขห้าไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ กดถอด scope ไม่ได้ ต้องมาวางอย่าเล็งก่อน เล็งกดถอดออก กดเลขสี่ใส่เข้าไป เห็นไหมครับ ง่ายไหมผู้ชม ง่ายไหมครับ บอกแล้วง่ายครับผม โอเคไหมผม ง่ายๆเลยครับผม การใช้อันนี้เนาะ ง่ายๆ อ่ะ ต่อไปเป็น อันนี้เขาเรียกว่าหินลับมีดชมนะ เห็นผู้ชมถามมาในช่อง YouTube ว่ามีดสามารถรับอาหินน่ะ มีหินลับมีดหรือเปล่าครับ อ่า ผมก็บอกคือหินลับมีดตัวนี้จะเป็นแบบนี้ผู้ชมนะ หินลับมีดนะ เราต้องการหินลับมีดนะใช่ไหมครับ ใช้มีดนะ ผมขอเสกเอาเป็น S E L T H นะ L T H เอาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเค ตอนนี้กรณีมีด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเอาหินลับมีดครับ กด repair แล้วครับผม เห็นไหมครับ มีหินลับมีดหนึ่งตัว เห็นไหมครับ มีหินลับมีดหนึ่งตัว กดถือที่มือกดนี่ก็ได้ครับ repair เห็นไหมครับผม ซ่อมแล้วได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คือ คือเป็นหินลับมีดนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะชมนะ หินลับมีด Healing Stone เห็นไหมครับผม อันนี้กรณีที่มีดมันจะพัง แล้วก็เอาหินลับมีดรีบรับเนาะ ครับผู้ชม โอ้ย เอาทิปนี้ ทิปนี้ มีอะไรที่ผมต้องเพิ่มเติมไหม หรือว่าอยากรู้อะไรก็สามารถพิมพ์ถามมาได้ชมนะ บางทีคลิปต่างๆนานาเนี่ย ทิปต่างๆเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เอามาหมด เช่นพวกทิปหุ่นยนต์ทำยังไง เข้าบังเกอร์ยังไง อะไรเงี้ย นี่ผมเป็นทิปสำคัญที่ผู้ใหม่ต้องควรรู้นะ ยังไงก็ฝากด้วยครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะผมนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ครับผมนะ ไงก็ฝากช่อง CZK ไว้ด้วยครับผม มีทั้งเพจ Facebook ทั้ง YouTube นะครับผม ไงก็วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี สิบสาม ไปเท่านี้ครับผมนะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ไงก็สวัสดีครับผม See you again next game ครับผม สวัสดีครับ